อันนี้ก็ได้การทำปล่อยนกนะครับพี่น้องที่ผมต่อมาได้ นี่ครับทำมาให้ ป้ากับแม่ปล่อยครับ นี่ครับนี่ชวานี่เขาไงครับแจกไปแล้วก็มีครับแจกไฟบันไป3ตัว เอาไป ไปหยิบกับยายโซ
มาหันหน้า
ไป
ไงกูปล่อยตัวน้อย
เออปล่อยตัวใดก็ได้โกงทางนี้
ไหนค่ะมึงจะ
เปิดทางนั้นละ เออเปิดทางนั้นนั่นแหละประตูไงประตูไงประตูไง
ไอ้มาถ่ายรูปพวกนี่ปล่อยนกแม่
บัวบัว บัวจะไหนบัวนี่ให้ไหน
นั่นแหละเอาลูกเอาไม้ลูกชิ้นออก
เปิดไปของบัว
เปิดเยกขึ้นเลยเปิดเลย
ไปล่ะ
เออ
ไปทำกินไปไหนให้ไปหากินไป
ไอโซเจ้าไปตุ่มออกเลยเนาะ
นั่นเด้อไปมันเข้ากล้องมาหา
เขาอยู่เขาอยู่
ไป เป็นอิสระได้ล่ะนี่นะเพิ่นว่าปล่อยนก
ตบไปทางนี้ออกได้ไหม
ไป ลูกไปไปลูกไป ไปลูกไป
ไอ้หุ่น หุ่นพี่น้องไปแล้ว
ไปเหมือนล่ะ
ไปหมดแล้ว
แต่ว่าเหลือเพราะตัวข่อย
นี่เด้
เป็นหยังหรอกนี่เด้สองตัว
ครับที่ปล่อยนี่ปล่อยเดี๋ยวมันลาโยเดี๋ยวมันก็ไป
เรียกตัวน้อย
ปล่อยในบ้านเลยครับพี่น้องนก
ใกล้จะตัวมันน่ะสู
ต่อดอก
ผมก็ตัวเลยค่ะเนี่ย
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลอง สวัสดีครับ